บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ขอแล้วค่ะมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวงเงิน 1.57 แสนล้านบาทนะคะผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเตรียมที่จะชงบอร์ดใหญ่ข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยติดตามมาตรการในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประ
ครับก็วันนี้เป็นการประชุม คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับดังที่ทราบ ก็บอกไปถึงผลแล้วกันนะครับคณะกรรมการ ได้ให้ความเห็นชอบเพื่อให้เสนอครม.ในวีคถัดไปเนี่ยที่จะถึงเนี่ยนะครับก็แปลว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็จะเสนอครม.ในอังคารหน้าอย่างไรก็ดีนะครับอยากจะเรียนให้ทราบว่า เราเสนออะไร ด้วยหลักเกณฑ์อะไร แล้วก็ ผลเป็นอย่างไรนะผลลัพธ์ที่เราคาดไว้เป็นยังไงแล้วก็เราจะต้องทำอะไรบ้าง ก็จากการที่เราทำเนี่ยนะครับเราก็มาลองดูว่าที่เรากระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้เนี่ย เรามีวัตถุประสงค์เพราะว่ามันเกิดสถานการณ์โลกมันเปลี่ยน วันนี้ค่อนข้างจะแน่ชัดแล้วว่าเศรษฐกิจน่าจะได้รับผลกระทบดังนั้นรัฐบาลจึงมีแผนในการที่จะใช้งบตัวนี้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเสริมศักยภาพของการขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย นะครับที่จะสามารถ ทั้งระยะสั้นระยะยาว ดังนั้นสิ่งที่ทำมาเนี่ยนะครับก็มอบหมายคณะประธานอนุก็คือผมเนี่ยนะครับพร้อมคณะกรรมการเนี่ยลงไป ช่วยดู ในการทำนี้เราก็ตั้งคณะทำงานเพื่อกลั่นกรอง โดยวิธีกลั่นกรองก็คงจะทราบนะครับว่าโครงการทั้งหมดเนี่ยก็ได้มาจากผู้ที่ ประสงค์ที่จะทำโครงการเหล่านี้อย่างไรก็ดีเราได้ให้ไปหมดแล้วฮะเกณฑ์ของโครงการที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรมีหลักเกณฑ์อยู่8ข้อ แล้วเราก็บอกเลยว่าอันนี้เป็นงบกลางงบกลางจะต้องมีกติกาของการใช้ยังไงต้องเป็นไปตามระเบียบของงบประมาณอย่างไร นะครับและอะไรที่ไม่ควรจะทำโครงการประเภทไหนไม่ควรจะทำเพราะเราต้องการให้เกิดการจ้างงานนะครับดังนั้นวันนั้นเนี่ยวันนี้เมื่อทำมาแล้วก็แปลว่าอะไรครับผู้ของงบประมาณเนี่ยเขารับทราบและโครงการเหล่านี้เนี่ยที่เราสามารถได้รับมาอย่างรวดเร็วเพราะมันไม่ใช่เป็นโครงการที่เขาเพิ่งคิด จริงๆโครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่เขาคิดมานานแล้วทุกคนในแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขามีโครงการที่เขาอยากจะทำพวกนี้แต่ยังไม่ได้เวลาหรือจังหวะที่จะทำดังนั้นเราจึงได้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับมันไม่ใช่3วัน5วันเป็นโครงการที่มีอยู่แล้วแล้วก็มีบางอันก็ได้จากการที่ สำรวจแล้วก็ดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เลยเสนอขึ้นมา อย่างไรก็ดีนะครับวันนี้ใน 157,000 ล้านเนี่ยเราเสนอด้วยความระมัดระวังเพราะว่าวิธีการก็คือคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยได้เรียกมีการประชุมนะครับแต่ละหน่วยงานเช่นหน่วยงานทำเรื่องโครงสร้างเรื่องน้ำ นะประชุมกันยาวเหยียดเลย1วันโครงสร้างเรื่องคมนาคม1วันโครงสร้างเรื่อง การท่องเที่ยวเรื่องอื่นๆนะครับประชุมกันหลายวันเลยแล้วก็มีให้ข้อสังเกตว่าอะไรควรจะทำไม่ควรจะทำในที่สุดก็กรองมาได้ประมาณสัก110,000 กว่าล้าน เราไม่ได้ใช้หมดนะครับเพราะเรามีนโยบายว่าอะไรที่ใช้เนี่ยต้องคุ้มค่าจริงๆ นะครับอย่างไรก็ตาม ในการที่ทำอันนี้นะครับ ในคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยได้ให้ความเห็นชอบแล้วเพราะเห็นว่าหนึ่ง หน้าตาที่ออกมาหลังจากที่เราดูแล้วเนี่ยมันมีการกระจายการลงทุนเนี่ย ทั่วประเทศ นะครอบคลุมไปในรายจังหวัดเกือบทุกจังหวัดนะครับแล้วก็เกือบทุกอำเภอด้วยเมื่อมองไปแล้ว อันที่สองนะครับการกระจายเงินลงทุนอันนี้เนี่ยเมื่อเราเอามาหยิบมาใส่ไม่ใช่ว่าดูผลลัพธ์ของมันก็ออกมาเป็นว่าจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่ำก็จะได้แบ่งสัดส่วนของเงินที่ได้ไปเนี่ยในอัตราที่สูงกว่า นะฮะ จังหวัดที่มีรายได้ที่สูง เช่นกรุงเทพระยองเนี่ยนะฮะได้เงินไปแล้วเมื่อเทียบกับขนาดของรายได้แล้วเขาได้น้อยมากเป็นจุดท่านเองแต่ถ้าในจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวน้อย นะครับก็จะได้สัดส่วนของเงินที่ได้เข้าไปเยอะก็จะแปลว่าตรงวัตถุประสงค์ของเราด้วยนะครับ แล้วก็เราดูเรื่องการจ้างงานว่าจ้างงานเยอะไหมเท่าที่ดูนะครับการจ้างงานเนี่ยมีจำนวน เป็นหลักหลายล้านคน นะครับถ้าผมจับตัวเลขไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 6-7 ล้านคนนะครับแล้วก็ในการจ้างงานเราก็ประเมินดูแล้วจากที่เขาส่งแผนขึ้นมาว่าเป็นค่าจ้างเท่าไหร่ ค่าจ้างก็อยู่ตกประมาณ 30% ของที่เราอนุมัติไปก็คงเดาตัวเลขได้ประมาณ 30,000 ล้านขึ้นอันนี้ครับพอคณะกรรมการชุดใหญ่ได้ดูแล้วนะครับก็เห็นว่าทุกอย่างนี้ก็ได้กลั่นกรองมาเป็นไปตามหลักวัตถุประสงค์ที่ให้มาก็เลยได้ให้ความเห็นชอบอย่างไรก็ดีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้งหมดนี้ให้ไปดูทำให้อย่างเคร่งให้เป็นไปตามกฎระเบียบที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งบประมาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการที่ขอ นะครับแล้วก็ได้มีการกำชับอีกว่า ในช่วงที่ทำงานเนี่ยขอให้นึกถึง3เรื่องนะครับขอให้ทั้งหมดเนี่ยมั่นใจว่าเดินไปตาม กฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วก็อยากให้เจ้ากระทรวงต้นสังกัดนะซึ่งมีหน่วยงานผู้ขอรับงบประมาณอยู่เนี่ยขอให้กำกับอย่างใกล้ชิดในกรณีที่เจออะไรที่คิดว่ามันไม่ใช่หรือมีสิ่งที่คิดว่า ต้องการ มันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็ขอให้ติดต่อขึ้นมาเลยนะครับแจ้งขึ้นมาเลยนะครับเพื่อจะอาจจะไม่ใช้งบนั้นหรือระงับไปเลยก็ยังได้ อีกอันนึงก็คือเรื่องหลังจากชุดนี้แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งเขาเรียกอนุ กำกับติดตามนะครับประเมินผลชุดนี้เราจะแต่งตั้งแล้วก็ขอให้มีการ เขาเรียกว่าคล้ายๆกับว่าตรวจทานออดิตไปนะครับเพื่อจะให้โครงการนี้ บรรลุซึ่งความสำเร็จจริงๆอันนี้ก็เป็นคำกำชับจากคณะกรรมการชุดนี้ครับ
แล้วงบที่เหลืออีก 40,000 กว่าล้านตรงนั้นจะเอาไป
ก็จริงๆเหลืออีกก้อนหนึ่งคงจะเห็นว่า เรามีอยู่อีกก้อนหนึ่งก็คือมาจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ชุมชนเนี่ยนะครับที่เสนอขึ้นมาเนื่องจากจำนวนนี้เรามามองเห็นว่าที่เสนอขึ้นมาเนี่ยเป็นโครงการที่เราดูแล้วตรวจเบื้องต้นนะครับคณะกองเขาตรวจเบื้องต้นแล้วอาจจะไป ไม่ได้ผ่านรัฐมนตรีต้นสังกัดขึ้นมาก็ได้เพราะส่งเข้ามาโดยตรงมีบางอันก็อาจจะไปซ้ำซ้อนกับเรื่องอื่นๆที่เคยทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะขอวันนี้จะขอเอาขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งดูกับคนที่ของบประมาณจะเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับมียอดทั้งหมด 60,000 กว่าล้านดูซิว่ามีอะไรบ้างที่ตกหล่นและเราสมควรที่จะ ทำให้มันมีการลงทุนก็จะดูอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่ดูไปแล้วถ้าถามว่าเหลือ ก็ไม่เป็นไรนะครับเวลามันเหลือเนี่ยเราก็จะเลือกใช้ที่มันมีคุณค่าจริงถ้าเหลือเนี่ยก็คือสมมติมันไปใช้งบอย่างอื่นก็ได้ข้อที่หนึ่งในกรณีที่ไม่ได้ใช้มันก็ดีนะครับก็แปลว่าทำให้รัฐบาลกู้หนี้น้อยลง นะครับถ้ามันใช้ที่สำคัญและจำเป็นก็ควรใช้ถ้ามันจะเหลือจริงๆก็ไม่เป็นไรครับ
นั่น60,000มันเกินจากเพราะว่าถ้ารวม 1.1 แล้วรวม 60,000 ก็เป็น170,000
ก็ปกติแล้ว60,000เนี่ยมันก็น่าจะได้ไม่ถึงเพราะว่าของเดิมเนี่ย
คำขอ
ที่คำขอ 60,000 ครับคำขอ 60,000 ของเดิมเนี่ยที่ได้ 1.1 เนี่ยคำขอ 300,000 กว่าล้าน เหลือไม่ถึง1 ใน 3 เลย นะครับ
ถ้าดูแล้วงบส่วนใหญ่ลงในโครงการเกี่ยวกับอะไรน้ำคมนาคมหรืออะไรพอจะจำ
อ๋อน้ำกับโครงการน้ำกับคมนาคมเนี่ยครับ2ตัวเป็นตัวใหญ่ รวมแล้ว 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นท่องเที่ยวสัก 10% นะครับแล้วที่เหลือเป็นเรื่องอื่นๆนะเรื่องวิกฤตทำเนี่ยครับเราก็จะมีมาตรการทางส่งเข้ามาตรการทางการเงินเพื่อช่วยเหลือมีมาตรการเรื่องการศึกษาบ้างนะครับต่างๆเหล่านี้แต่ส่วนใหญ่อยู่ที่น้ำและคมนาคมแต่ถ้าเราวิเคราะห์ดูให้ดีนะครับในน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้ลงคำว่าน้ำเนี่ยมันจะไปทุกจุดเลยเพราะมันจะเป็นน้ำเพื่อการบริโภค นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นน้ำเพื่อกันให้มันไม่ให้มันท่วมนะครับเพราะมันมีการปัญหาการท่วมต้องซ่อมแซมเลยอันนั้นอีกส่วนหนึ่งเป็นปัญหาเพื่อส่งน้ำเข้าเกษตรโดยตรง เพราะนั้นมันก็มี 4-5 วัตถุประสงค์นะครับในการทำเหล่านี้เพราะนั้นก็ เมื่อเป็นน้ำมันก็ถูกต้องแล้วนะครับมันก็จะไปที่ส่วนใหญ่ส่วนคมนาคมเนี่ยหลักๆของมันก็คือดูเรื่องถนนเข้าไปนะครับที่เราจำเป็นต้องทำและวัตถุประสงค์ก็คือเชื่อมเมืองเอกสู่เมืองรองเพื่อไปสู่การท่องเที่ยว วัตถุประสงค์อันที่2ก็คือดูเรื่อง safety นะครับถนนบางส่วนเนี่ยมีความปลอดภัยที่เราจะต้องปรับปรุงบางส่วนเนี่ยมันชำรุดไปแล้วนะที่ผ่านมาแล้วมันถึงแม้จะไม่ถึงระยะซ่อมแล้วมันชำรุดมากจนปลอดอันตรายเนี่ยเราก็ให้จัดทำได้อย่างนี้เป็นต้น
โครงการเหล่านี้มันจะช่วยปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเราในระยะสั้นระยะกลางระ ยาวที่ท่านเคยพูด
ก็อย่างที่บอกนะครับบ้านเราปัญหาของเราก็คือการลงทุนมันต่ำ อันนี้ถามว่าการลงทุนมันต่ำเนี่ยเราจะได้ยินปัญหาคำหนึ่งเป็นประโยคประจำนะครับว่าประเทศไทยมีปัญหาเชิงโครงสร้างปัญหาเชิงโครงสร้างเราไล่มามีอะไรบ้างครับน้ำเรื่องที่หนึ่ง นะครับถนนหนทางเป็นเรื่องที่สองพลังงานเป็นเรื่องที่สามแต่พลังงานเนี่ยมันจะไม่อยู่ในส่วนที่รัฐจะต้องดูแลแต่ดูแลนโยบายเพราะอะไรฮะเพราะพลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำมันเนี่ยดูแลโดยเอกชนอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะฮะเรื่องอื่นๆที่ปัญหาเชิงโครงสร้างไม่ว่าจะเรื่องที่ดินก็เป็นเรื่องนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา ก็มีงบประมาณในครั้งนี้ก็ส่วนใหญ่อยู่งบประมาณปกติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถามว่าการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างครั้งนี้นะครับก็นำไปสู่ทำให้ประเทศไทยมีความน่าสนใจที่นักลงทุนอยากจะลงทุนมากขึ้น เกิดความมั่นใจมากขึ้นเมื่อเกิดความมั่นใจขึ้นการลงทุนมาเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเพราะว่าเรารู้ว่าการลงทุนที่ดีและมีผลการลงทุนต่อเนื่องเพราะมีความเชื่อมั่นนะอันนั้นจะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆและระยะยาวครับ
ควรใช้เวลาลงทุนสักกี่เดือนครับการสร้าง2-3 เดือน
อ๋อสำหรับงบอันนี้เนี่ยคงรู้อยู่แล้วต้องเป็นไปตามงบกลาง นะครับเป็นไปตามงบกลางที่เรามีอยู่ตรงนี้เราจะต้อง ผูกพันให้ได้ภายใน30 กันยายน 2568แล้วก็ใช้ไม่เกินปีหนึ่ง
ใช้ไม่เกินปี
แน่นอนครับมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับเราคงต้องมานั่งดูงบปี68ด้วยว่าจะปรับยังไงเพราะมันจะมีงบกลางอยู่และปี 2570-71 เนี่ยเราจะใช้แนวทางนี้มานั่งดูเลยทำอย่างจริงจังนะครับเพื่อจะดึงการลงทุนมาให้ได้
ถ้ามองในตัวเลข GDP โครงการที่ทำวันนี้จะมีผลประมาณ
คือถ้าทำได้หมดสัก 150,000 เนี่ยจะดีขึ้นประมาณสัก 0.5 ถึง 0.6 แต่ถ้าทำประมาณ 110,000 กว่าล้านก็ได้ประมาณสัก 0.4 ถึง 0.5 นะครับซึ่งตรงนี้เราหักไอ้สิ่งที่เราเคยบวกเอาไว้แล้วตอนที่จะใช้เงินเนี่ยหนึ่งก็จะเหลือประมาณสัก 0.4 ครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
และถ้าหากมีความชัดเจนเตรียมเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ 24 มิถุนายน 2568 นี้หวังเร่งเบิกจ่ายให้ทันในปีงบประมาณค่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ประเด็นนี้นะคะกระทรวงการคลังยังคงเดินหน้าผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเร่งรัดกระบวนการแผนอนุมัติกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวมีเป้าหมายสำคัญเพื่ออัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีงบประมาณ 2568 แล้วก็เป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยใครที่รอคอยติดตามนะคะคุณผู้ชมได้รับคำตอบวันที่ 18 มิถุนายนนี้หากชัดเจนนำเข้าที่ประชุมครม. 24 มิถุนายน 2568 นี้ค่ะคลิปนี้นาลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ